เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นวันในการที่ทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับได้ทำการอัปเดตประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มีตัวละครใหม่นะครับเพิ่มเข้ามาภายในเกมเนี่ยนะครับหนึ่งตัวนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนะครับมาดูข้อมูลรายละเอียดรวมไปถึงวิธีการนะครับในการได้รับของเจ้า Creature ตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆว่ามีวิธีการนะครับในการได้รับอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันได้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดและวิธีการนะครับในการได้รับของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาดูรายละเอียดนะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือจะมารีวิวนะครับเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับภายในเกม Creature of Sonaria เมื่อเช้าแบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature ตัวใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับและเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับยังเป็นตัวละครใหม่นะครับในกิจกรรม Firework Event นะครับหรือว่ากิจกรรม fourth of July นะครับภายในเกม Creature of Sonaria อีกด้วยนั่นเองนะครับโดยชื่อของเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีชื่อว่าเจ้า Firakai นั่นเองนะครับซึ่ง Firakai เนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่นะครับในสัปดาห์นี้แล้วก็ยังเป็นตัวละครใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับในกิจกรรม Firework Event นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Firakai เนี่ยนะครับเราสามารถรับเจ้า Firakai ได้นะครับโดยทำ mission นะครับหรือว่าภารกิจของกิจกรรม Firework Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการดูภารกิจหรือว่าเงื่อนไขเนี่ยนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปที่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับที่เป็นรูปดอกไม้ไฟนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ mission นะครับแล้วก็อีเวนต์นะครับแล้วก็เข้าไปที่ Firakai mission ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับหรือว่าภารกิจในการทำเพื่อรับเจ้า Firakai เนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดเนี่ยสามภารกิจสามเงื่อนไขด้วยกันนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่เงื่อนไขแรกเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆโดยเงื่อนไขแรกเนี่ยนะครับให้เราทำการ launch ห้าสิบ Firework นั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับทำการจุดดอกไม้ไฟนะครับจุดพลุนะครับภายในโซนาเรียนั่นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยห้าสิบครั้งนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัวดอกไม้ไฟหรือว่าพลุไฟเนี่ยนะครับมันจะสุ่มเกิดนะครับภายใน map โซนาเรียนั่นเองเพื่อนๆก็สามารถนำ creature ตัวใดก็ได้นะครับไปไล่จุดพลุเหล่านั้นเนี่ยนะครับให้ครบทั้งหมดนะห้าสิบอันด้วยกันนั่นเองฮะอันที่สองนะครับให้เราเนี่ย grow สี่ large or bigger creature to adult นั่นเองนะครับเงื่อนไขนี้นะครับง่ายๆเลยให้เราเนี่ยนะครับใช้ creature ที่มีขนาดตัวอยู่ในระดับ large หรือว่า enormous นะครับในการที่จะเข้าไปเล่นนะครับแล้วก็ให้เติบโตไปที่ร่าง adult นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการนะว่าที่เราจะดูเอ่อ creature ตัวไหนนะครับว่าอยู่ในระดับ large หรือว่า enormous ได้เนี่ยนะครับเราสามารถดูได้ view creature ทางด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดไปที่ all creature นะครับหรือว่า ง่ายๆเลยนะครับให้กดไปที่นะครับ tier สี่นะครับหรือว่า tier ห้าตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่ง creature ที่มี tier สี่เนี่ยนะครับมันจะเป็น creature ที่อยู่ในระดับ large เห็นไหมตรงนี้เลย ทุกตัวเลยนะครับส่วนระดับห้าเนี่ยนะครับจะอยู่ในระดับ enormous หรือว่าระดับมหึมานั่นเองนะครับซึ่ง quest นี้เนี่ยนะครับให้เราใช้ creature ที่อยู่ในระดับ large หรือว่า enormous นะครับในการเจริญเติบโตไปที่ร่าง adult เนี่ยนะครับทั้งหมด สี่ ครั้งนั่นเอง หรือว่าพูดง่ายๆก็คือให้ใช้ creature ที่อยู่ใน tier สี่หรือว่า tier ห้าก็ได้นะครับแล้วก็เจริญเติบโตไปถึงร่าง adult เนี่ยทั้งหมด สี่ ครั้งเงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับก็จะเสร็จสิ้นไปนั่นเองนะฮะและสุดท้ายนะครับเงื่อนไขที่ สาม เลยนะครับให้เราเนี่ยทำการ spin any explorer gacha a total of three time นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยทำการสุ่มตู้กาชาปองตู้ใดก็ได้นะครับที่ต้องใช้เจ้าตัว Token Explorer Gacha เนี่ยนะครับในการสุ่มนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับให้เราเข้าไปที่ shop แล้วก็กาชาตัวนี้นะครับซึ่งตู้ปกติธรรมดาเนี่ยนะครับจะไม่นับนะครับเพื่อนๆจะนับเฉพาะตู้ที่ต้องใช้โทเค็นเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเอ่อ Protowar Explorer Gacha นะครับหรือว่าจะเป็น Galaxy Explorer Gacha นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือตู้ใดก็ได้นะที่ต้องใช้เจ้าตัวโทเค็นเนี่ยนะครับในการสุ่มด้วยนั่นเองนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการสุ่มทั้งหมดเนี่ยสามครั้งด้วยกันนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้เนี่ยเงื่อนไขทั้ง สาม ก็จะเสร็จสิ้นแล้วเราเนี่ยนะครับก็จะได้รับสปีชีส์ของเจ้า Firakai มาครอบครองเลยนั่นเองนะครับแล้วก็กระซิบไปนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้เจ้า Firakai โดยที่ไม่ต้องไปนั่งทำภารกิจหรือว่าขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจเนี่ยนะครับก็ฝากเข้าไปติดตามเพจนะ Pxlz Dragon Shop X กันด้วยนะครับทางเราเนี่ยนะครับมีบริการมากมายนะครับหลากหลายช่องทางมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจเพื่อรับเจ้า Firakai เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามเพจกันได้นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Firakai นั่นเองนะครับอ่ะนะครับเราไปดูกันที่ status ของเจ้า Firakai กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Firakai นะครับจะมีค่า เอช พี นะครับหรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามร้อยห้า เลยนะค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะครับจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า นะครับในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ นั่นเองนะฮะส่วนความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Firakai นะครับก็จะมีความแตกต่างกันทางด้านบริเวณด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งเพศเมียเนี่ยนะครับจะมีคล้ายๆกับสะเก็ดไฟนะครับอยู่ทางด้านหลังขาตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็หลังขาด้านหน้าด้วยนั่นเองนะส่วนเพศผู้เนี่ยนะครับจะมีคล้ายๆกับเป็นสะเก็ดไฟนะครับปลิวออกมานะครับจากทางด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับเหมือนกับหนามแหลมเลยนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับระหว่างเพศผู้และเพศเมียนะของเจ้า Firakai นะครับหรือว่าเจ้าพลุไฟตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับนำเจ้า Firakai เนี่ยนะครับเข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆว่ารายละเอียดต่างๆของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับจะมีรายละเอียดรวมไปถึงความสามารถอะไรบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับอ่ะและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Firakai นะครับในร่างวัยเด็กแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Firakai ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตานะครับขนาดตัวเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างเล็กจิ๋วเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีจุดเด่นนะครับที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่อันแสนรวดเร็วของมันนั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็น creature ที่อยู่ใน tier สี่หรือว่าระดับ large ก็จริงนะครับเพื่อนๆแต่ว่า ความรวดเร็วนะครับของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยยอดเยี่ยมแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอีกทั้งนะครับเจ้า Firakai เนี่ยนะครับยังเป็น creature ที่มีค่า stat นะครับหรือว่าพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็โดดเด่นมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ทำให้เจ้า Firakai เนี่ยนะครับสามารถที่จะล่าเหยื่อนะครับที่มีขนาดเล็กๆเนี่ยนะครับเพื่อจับเป็นอาหารได้ตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆและในทางด้านนะครับสมมุติว่ามีนักล่าเนี่ยนะครับที่ต้องการที่จะมาล่าหรือว่ามาโจมตีใส่เจ้า Firakai เนี่ยนะครับเจ้า Firakai ในร่างวัยเด็กก็สามารถที่จะหนีนะครับหรือว่าเอาตัวรอดเนี่ยนะครับได้แบบทันท่วงทีด้วยความที่มันเนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยนะครับที่โดดเด่นนะครับเพื่อนๆเจ้า Firakai เนี่ยนะครับยังมีความสามารถนะครับหรือว่า ability นะครับที่มันเนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่ในวัยเด็กเลยก็คือความสามารถ Speed Blitz นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเจ้า Firakai เนี่ยจะทำการเสียสละนะครับค่า stamina ของตัวเองไปจำนวนหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับในการเดินแล้วก็ในการวิ่งของมันเนี่ยนะครับให้ถึงขีดสุดเลยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เจ้า Firakai เนี่ยนะครับมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่พุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับด้วยความสามารถ Speed Blitz อันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีความสามารถ Ambush นะครับที่จะเป็นความสามารถในการจู่โจมศัตรูนะครับแบบรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถนี้เนี่ยนะครับยังใช้ในการหลบหนีนะครับจากศัตรูหรือว่านักล่านะครับที่ต้องการที่จะล่าเจ้า Firakai ในร่างวัยเด็กได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature นะครับที่เอาตัวรอดนะครับแล้วก็มีความเร็วที่โดดเด่นนะครับเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของเจ้า Firakai เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆและอีกทั้งนะครับเจ้า Firakai เนี่ยนะครับยังเป็น creature สาย omnivore ด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Firakai เนี่ยนะครับสามารถที่จะทานได้ทั้งเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็พืชพันธุ์เลยนั่นเองนะครับจึงส่งผลให้นะครับเจ้า Firakai เนี่ยสามารถที่จะหาอาหารนะครับได้ง่ายมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหารของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับโดยแหล่งอาหารของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายที่มากๆเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อนะครับที่จะ drop นะครับอยู่รอบๆโซนาเรียนะหรือว่าอาจจะเป็นหญ้านะครับหรือว่าผลไม้ต่างๆนะครับที่จะทำให้เจ้า Firakai เนี่ยนะครับสามารถที่จะทานเป็นอาหารได้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเจ้า Firakai เนี่ยนะครับจัดได้ว่าเป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายอีกหนึ่งตัวเลยนั่นเองนะครับซึ่งในร่างวัยเด็กเนี่ยมีความสามารถในการเอาตัวรอดเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการล่าเหยื่อนะครับที่มีขนาดตัวเล็กกว่า หรือว่าอาจจะเป็นการกินเนื้อนะครับที่จะ drop อยู่รอบๆบริเวณโซนาเรียนั่นเองนะครับหรือแม้ว่ากระทั่งพืชพันธุ์นะครับหรือว่าหญ้าต่างๆเนี่ยนะครับเจ้า Firakai ก็สามารถที่จะทานเป็นอาหารได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆและในมุมมองนะครับการเอาตัวรอดเนี่ยเจ้า Firakai ก็ยังมีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่สูงมากๆนะครับในการเอาตัวรอดหรือว่าหลบหนีนะครับจากนักล่าได้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่เล่นได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับเจ้า Firakai ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าในร่างตัวเต็มวัยของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับจะแข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหนนะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับจะดูเท่ดูดุดันมากขึ้นขนาดไหนนั่นเองนะครับ อ่ะและนี่ก็เป็นเจ้า Firakai นะครับเพื่อนๆในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับซึ่งผมนะบังเอิญได้เจ้า Firakai ในร่างโตเต็มวัยแบบ glimmer มาด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเข้าธีมมากๆเลยนะเนื่องจากเจ้า Firakai เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่อยู่ในธีมพลุไฟหรือว่า firework ใช่ไหมซึ่งผมได้แบบ glimmer มาเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เจ้า Firakai ในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยในร่างโตเต็มวัยของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับก็เอออาจจะไม่ได้แตกต่างจากในร่างวัยเด็กมากนะครับนอกจากขนาดตัวที่ใหญ่โตมหึมาขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับที่เป็นเหมือนกับควันไฟนะครับหรือว่าควันของพลุไฟเนี่ยนะครับลอยอยู่บริเวณรอบๆตัวนั่นเองนะครับก็เสริมความสวยงามนะครับให้เจ้า Firakai ได้ไม่น้อยเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าควันตัวนี้ ซึ่งที่ผมสังเกตดูเนี่ยนะครับการเป็น glimmer ของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับไม่ได้มีส่วนไหนนะครับที่เป็นสีนีออนขึ้นมานะแต่ว่าเจ้าตัวควันเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่ามันสว่างแปลกๆนะไม่รู้ว่าการเป็น glimmer ของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับมันส่งผลกับควันของมันเองหรือเปล่าทำให้ควันเนี่ยนะครับดูเด่นดูสวยงามมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนที่รู้ว่าเจ้า Firakai ในร่าง glimmer เนี่ยนะครับมันมีจุดนีออนตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันทีนะผมสังเกตดูแล้วเนี่ยนะครับมันไม่มีจุดไหนที่เป็นนีออนเลยนั่นเองนะครับก็ขอเดาว่าอาจจะเป็นที่ควันหรือเปล่าที่หากว่าเจ้า Firakai เนี่ยนะครับอยู่ในร่าง glimmer เนี่ยนะครับควันของมันเนี่ยนะครับจะดูสวยงามมากขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้า Firakai ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะล่าเหยื่อนะครับหรือว่าโจมตีศัตรูเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างที่จะโหดนะครับแล้วก็รุนแรงพอสมควรเลยนั่นเองนะครับซึ่งดูจากในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับผมได้ทำการโจมตีใส่เจ้าเคนดิลซึ่งไม่แน่ใจว่าเออเป็นร่าง baby หรือว่าร่าง juvenile นะครับเพื่อนๆแต่ว่าสังเกตได้ว่าเจ้า Firakai เนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาชนะหรือว่าจัดการได้อย่างไม่ยากเย็นเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าสบายๆมากๆนะครับเพราะว่าด้วยความที่เจ้า Firakai เนี่ยนะครับมันเป็น creature tier สี่ก็จริงนะแต่ว่า damage พื้นฐานของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มี damage อยู่ที่ สามร้อย damage เลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหากเจ้า Firakai เนี่ยนะครับโจมตีใส่ศัตรูที่มีขนาดตัวเท่าๆกัน หรือว่าถ้าหากไปเจอศัตรูที่มีขนาดตัวเล็กกว่าเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าจัดการได้ง่ายสบายมากๆเลยนั่นเองนะเพราะว่านะครับเจ้า Firakai เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้าง damage ในการโจมตีนะครับได้สูงสุดเนี่ยนะครับถึง หกร้อย damage ต่อการโจมตีหนึ่งครั้งเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature tier สี่นะครับที่สามารถสร้าง damage นะครับหรือว่าสามารถโจมตีได้อย่างรุนแรงมากๆเลยนั่นเองนะครับส่วนรูปร่างหน้าตาของเจ้า Firakai นะครับเพื่อนๆก็รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าเจ้า Firakai เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่อยู่ในธีมของ Firework หรือว่ากิจกรรม Firework นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผู้พัฒนาเขาก็เลยสร้างให้เจ้า Firakai เนี่ยนะครับเป็น creature นะครับที่มี รูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเหมือนกับพลุไฟนั่นเองนะครับเพื่อนๆด้วยสีสันของมันเนี่ยนะครับก็เป็นเหมือนกับพลุไฟที่ระเบิดออกมานั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยนะครับดูที่บริเวณส่วนหัวของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับหมาป่าอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ลักษณะตัวเนี่ยนะครับมันเหมือนกับเม่นอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับด้วยรูปร่างหน้าตาแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้ผมเนี่ยนะครับนึกถึงไปที่โปเกมอนตัวหนึ่งนะที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับเจ้า Firakai มากๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้าโปเกมอนตัวนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีชื่อว่าจิกุซากุมะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนที่เอ่อมีความคิดเห็นเนี่ยนะครับเหมือนกับผมเนี่ยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยหรือว่าเห็นว่าเจ้าเอ่อ Firakai เนี่ยนะครับเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็น creature ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะไปคล้ายคลึงกับหมาป่ามากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าดูโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็ดูสร้างสรรค์พอสมควรเลยนั่นเองนะครับและอีกทั้งยังมีความเก่งกาจที่ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆผมก็มองว่าเจ้า Firakai เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับกับการทำภารกิจนะครับเพื่อรับสปีชีส์ของมันเนี่ยนะครับแล้วนำเจ้า Firakai เนี่ยนะครับมาเล่นใน Sonaria นั่นเองนะครับผมคิดว่ามันเป็น creature ที่สามารถเล่นได้จริงๆนะแล้วก็แบบไม่ใช่เป็นแบบ creature เอาไว้สะสมนะเพราะว่าจากที่เล่นมาแล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าจุดเด่นของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยนะครับมี สอง อันด้วยกันซึ่งนับจุดเด่นของมันทั้ง สอง อันนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดเด่นที่สามารถนะครับเล่นควบคู่ไปได้ค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะครับจุดเด่นที่หนึ่งของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับก็คือพลังโจมตีที่เราพูดกันไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Firakai เนี่ยนะครับมันเป็น creature ที่มี status พื้นฐานนะครับหรือว่าพลังโจมตีพื้นฐานที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนั่นเองนะครับบวกกับนะครับเจ้า Firakai เนี่ยนะครับยังเป็น creature ที่มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนั่นเองนะครับโดย สอง จุดเด่นนี้เนี่ยนะครับทำให้เจ้า Firakai เนี่ยนะครับสามารถที่จะเล่นได้แบบสนุกมากๆ แล้วก็สามารถที่จะล่าเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยนั่นเองนะครับทั้งเรื่องความเร็วนะครับที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วบวกกับพลังโจมตีที่มหาศาลของเจ้า Firakai นะครับเรียกได้ว่าถ้าหากว่ามันล่าเหยื่อตัวไหนหรือว่าล็อกเป้าเหยื่อตัวไหนแล้วเนี่ยนะครับเหยื่อตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะมีชีวิตรอดเนี่ยนะครับได้ยากมากๆแน่ๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นจุดเด่นนะครับของเจ้า Firakai นะครับหรือว่าหมาป่าพลุไฟตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ability หรือว่าความสามารถของเจ้า Firakai กันบ้างดีกว่านะครับว่าเจ้าหมาป่าพลุไฟตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ความสามารถประเภท passive effect หรือว่าความสามารถในตัวของเจ้า Firakai กันก่อนละกันนะครับโดยความสามารถแรกเลยคือความสามารถ burn attack นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับคือความสามารถที่จะทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับแล้วศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสที่จะติดสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้นั่นเองนะครับโดยเจ้า Firakai เนี่ยนะครับมีความสามารถ burn attack เนี่ยอยู่ที่ สอง แต้มนะความสามารถที่สองนะครับคือความสามารถ block poison หรือว่าความสามารถในการป้องกันสถานะติดพิษนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับความสามารถที่ สาม ก็คือความสามารถ block burn หรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เนื่องจากร่างกายของเจ้า Firakai เนี่ยนะครับมีความร้อนที่สูงอยู่แล้วนั่นเองนะครับเหมือนกับพลุไฟนั่นเองนะครับก็เลยทำให้สถานะ burn เนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะทำอะไรนะครับกับร่างกายของเจ้า Firakai ได้นั่นเองนะครับความสามารถที่สี่นะครับคือความสามารถ block bleed นะครับหรือว่าความสามารถในการต้านทานสถานะ bleed นะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความสามารถที่ห้านะครับคือความสามารถ injury attack นะครับซึ่งนะครับเจ้า Firakai เนี่ยจะมีความสามารถ injury attack อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แต้มนะครับแล้วก็ความสามารถที่ หก คือความสามารถ quick recovery นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถในการรักษาตัวเองนั่นเองนะครับโดยหากว่าเจ้า Firakai เนี่ยนะครับได้รับการโจมตีอย่างรุนแรงหรือว่าถูกโจมตีอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับเจ้า Firakai เนี่ยนะครับจะทำการรักษาตัวเองเนี่ยนะครับอย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายคือความสามารถ defensive burn หรือว่าความสามารถในการป้องกันนั่นเองนะครับซึ่งหากว่ามีศัตรูตัวไหนเนี่ยนะครับมาทำการโจมตีใส่เจ้า Firakai เนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะติดสถานะ burn หรือว่าติดสถานะเผาไหม้นะครับจากร่างกายของเจ้า Firakai ที่มีความร้อนสูงเลยนั่นเองนะครับส่วนความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้ของเจ้า Firakai เนี่ยมีความสามารถ สอง ความสามารถนั่นเองนะครับความสามารถแรกเลยคือความสามารถ Ambush หรือว่าความสามารถในการวิ่งเพื่อจู่โจมนะครับความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Speed Blitz นะครับหรือว่าความสามารถในการเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนั่นเองนะครับโดยเจ้า Firakai เนี่ยจะทำการลดค่า Stamina ของตัวเองนะครับเป็นจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็เพิ่มค่า Stamina Regen หรือว่าค่าฟื้นฟูค่า Stamina เนี่ยนะครับของตัวเองขึ้นมาถึงขีดสุดเลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Firakai เนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ฟื้นฟูค่า Stamina ของตัวเองเนี่ยนะครับได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับก็เป็นความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Firakai นั่นเองแหละครับและนี่ก็เป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Firakai นะครับหรือว่าเจ้าหมาป่าพลุไฟตัวนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่จะเน้นความสามารถนะครับไปที่ความสามารถในการป้องกัน แล้วก็ความสามารถในการโจมตี แล้วก็ยังมีความสามารถนะครับที่เป็นประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้นะครับที่จะเป็นความสามารถที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้เจ้า Firakai ได้อย่างสูงสุดเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างครบเครื่องครบครันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเหมาะกับเพื่อนๆผู้เล่นนะครับที่อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับรวมไปถึงผู้เล่นเก่าเนี่ยก็สามารถหยิบเจ้า Firakai มาเล่นได้นะครับเป็น creature ที่เล่นได้ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับเจ้า Firakai เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ